วันนี้จะพาทำมะม่วงกวนจ้า บักม่วงมหาชนกหน่วยใหญ่ๆคลูนคลีนเนาะค่ะ เดี๋ยวจะพาทำบักม่วงกวน วันนี้จะทำ ล้างเปลือกออกก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เอาแต่เนื้อบักม่วง บักม่วงออกจากแกนแล้วเด้อค่ะ แยกมาเราก็จะมาปั่นเนาะค่ะ ปั่นแล้วเนาะจ้ะเนาะ ปั่นจืดจืดพอ นี่จ้าเนื้อบักม่วงที่เราปั่นได้เรียบร้อยแล้วจะไปกวนเนาะค่ะ จะไปตั้งไฟ ไฟดังไว้แล้ว เป็นคนดังแล้ว เราจะไปกวนเนาะค่ะเนาะ กวนจ้ะ กวนบักม่วง เป็นคนกวนค่ะ เอาต้องเฮ็ดด้ามยาวยาว ใกล้บ่ได้มันฟ้งใส่ ต้องกวนอยู่ไกลไกลต่อด้ามยาวยาว วิธีกวนบักม่วง ที่บ่ให้มันฟ้ง ที่มันเดือดแล้วมันก็สิฟ้งสูงเด้อค่ะ ฟ้งไกล เราก็จะกวนจนมันสุกจนมันแข็ง ค่ะ เดี๋ยวเวลาตากจะให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ กว่าจะได้มาเป็นมะม่วงกวนไม่ใช่เรื่องง่ายๆเด้อค่ะเด้อ ยากลำบากอยู่เด้อ ยากตรงมานั่งกวนนี่ล่ะ หม้องมันยากหลาย มันฟ้งใส่ก็เจ็บโพงไปพู้นเด้อค่ะ หนังพองเลยนะเนี่ย ลำบากตรงกวนเด้อค่ะ นี่คือกวนแล้วแล้วเนาะ พร้อมที่สิตากเนาะ ภาชนะที่ตากเราก็ไปซื้อถุงใหม่มาเนาะค่ะ ถุงสิบโลเรามาปาดออก แล้วก็มารองถาดเนาะค่ะ รองถาดแล้วเราก็จะตัก เราก็จะเกลี่ยให้มันพอดีกันเนาะค่ะ บ่ให้มันหนา บ่ให้หนา บ่ให้บางเกินไป ให้พอดีจ้ะ ตากประมาณจักสามแดด สี่แดด สี่วัน สามวันก็เก็บใส่กระปุกได้แล้ว นี่จ้ะได้แล้วถาดหนึ่ง ก็จะไปตากเนาะค่ะเนาะ สองถาดค่ะ รออีกสองสามวันแห้ง เดี๋ยวเจอกันนะคะตอนแห้ง แห้งพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ว่ามันสิได้สี่แดดห้าแดด มันบ่แม่นตากได้แดดสองแดดก็ได้เก็บแล้วค่ะ แห้งแล้วมันแดดโพด แดดโพ แห้งพร้อมที่จะรับประทานแล้วจ้า เก็บใส่ถุงไว้ ใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะ ถ้ากินหลายมื้อ แต่ก็บ่หลายมื้อดอกเดี๋ยวก็เบิด แห้งแล้วถาดหนึ่งเหลืออีกถาดหนึ่งบ่ทันแห้ง แผ่นแห้งมันจะออกใสๆเนาะค่ะ ใสติ๊งลิงเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า